วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยออฮูส ทรงร่วมการประชุมพรรณพฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า เป็นวันที่ สอง มีผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันเซนต์ลูอิส สหรัฐอเมริกา บรรยายพิเศษเรื่องการแก้ปัญหาความบกพร่องของอนุกรมวิธานกล่าวถึงประโยชน์ของการปกปักรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ปัจจุบันการจำแนกพืชพันธุ์มีวิทยาการสมัยใหม่ก้าวหน้าไปมาก นำระบบ เอ ไอ ตรวจสอบชนิดพืช ช่วยแก้ปัญหาความคลาดเคลื่อนของอนุกรมวิธาน การบันทึกข้อมูลต่างๆเป็นระบบ ช่วยรวบรวมข้อมูลพืชรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้น รักษาธรรมชาติได้มากขึ้น การเสนอผลงานวิจัยได้แก่ การศึกษาความหลากหลายของพืชสกุลดอกเข้าพรรษาในประเทศไทยและการศึกษาเรื่องปาล์ม พืชดึกดำบรรพ์มีคุณสมบัติช่วยสร้างระบบนิเวศที่สมดุลและยั่งยืน การศึกษาพันธุ์พฤกษชาติของประเทศไทยเป็นเรื่องต่อเนื่อง มีการค้นพบพืชรายการใหม่และพืชชนิดใหม่ของโลกอยู่เสมอ นอกจากนี้การศึกษาอนุกรมวิธานพืช เปลี่ยนแปลงสถานภาพไปตามหลักการจัดจำแนกใหม่ๆ รวมถึงการทบทวนและเปลี่ยนแปลงชื่อพืช เกิดขึ้นตลอดเวลา ทำให้ต้องปรับปรุงงานศึกษาทบทวนพันธุ์พืชกลุ่มต่างๆ ด้วยเทคนิคแบบใหม่อยู่เสมอ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสนับสนุนการดำเนินงานโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง พระราชทานทุนการศึกษา ทำให้ประเทศไทยมีนักพฤกษศาสตร์เพิ่มขึ้น เกิดความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งในยุโรปและเอเชีย เพื่อศึกษาความหลากหลายของพันธุ์พืชเขตร้อน ศึกษาคุณสมบัติ คุณลักษณะ ความรู้ที่ได้จะเป็นข้อมูลช่วยวางแผนอนุรักษ์ และประยุกต์ใช้ประโยชน์ที่เกิดจากการค้นคว้าอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญคือต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุ์พืชนานาประเทศ ซึ่งกว่าจะเชี่ยวชาญพืชแต่ละกลุ่มต้องอาศัยเวลาศึกษาทั้งชีวิต เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงพิพิธภัณฑ์แฮนส์คริสเตียนอันเดอร์สัน ตั้งอยู่ที่เมืองโอเดนเซอร์ นายเฮนริกฮาโน ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และนำเสด็จทอดพระเนตรสวนและสถาปัตยกรรมของอาคารพิพิธภัณฑ์ อาคารพิพิธภัณฑ์ นายเคงโงะคุมะ สถาปนิกชาวญี่ปุ่นออกแบบ ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมแบบมินิมอลลิสต์ของญี่ปุ่น มีสวนเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างบ้านของนายแฮนส์คริสเตียนอันเดอร์สัน กับกลุ่มอาคารทรงกลมคล้ายอยู่ในเทพนิยาย เป็นการพัฒนาเมืองเก่าทำให้บ้านของนายอันเดอร์สันกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอีกครั้ง เปิดให้เข้าชมเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แสดงชีวประวัติของนายอันเดอร์สัน นักประพันธ์ชาวเดนมาร์กที่มีชื่อเสียง มีชีวิตอยู่ระหว่างปี สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบแปด ใช้เทคโนโลยีแสดงแสงสีเสียงทันสมัย ตกแต่งฉากตามเทพนิยาย เน้นให้ผู้ชมมีส่วนร่วมในการรับชม นายอันเดอร์สันเป็นบุตรชายของช่างทำรองเท้าในเมืองโอเดนเซอร์ วัยเด็กลำบาก พยายามดิ้นรนย้ายไปอยู่ในย่านท่าเรือเก่าของกรุงโคเปนเฮเกน ปัจจุบันคือท่าเรือนูฮาว เพื่อศึกษาต่อและเป็นนักแสดงที่โรงละครหลวง ภายหลังประกอบอาชีพนักเขียนประสบความสำเร็จ แต่งนิทานและเทพนิยายไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก เรื่อง แปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ภาษา นายอันเดอร์สันชื่นชอบศิลปะการตัดกระดาษ ตัดกระดาษตามนิทานหลายเรื่อง เป็นภาพประกอบให้นิทานมีชีวิต มีสีสัน งานประพันธ์ของนายอันเดอร์สันให้คติสอนใจเด็ก ทำให้เกิดจินตนาการ ให้แง่คิดทางปรัชญาผู้ใหญ่ ผลงานเป็นที่รู้จักทั่วโลก ได้แก่ ลูกเป็ดขี้เร The Ugly Duckling เด็กหญิงไม้ขีดไฟ The Little Match Girl เงือกน้อย The Little Mermaid ราชินีหิมะ The Snow Queen ไนติงเกล กล่องชุดจุดไฟ The Tinderbox ทัมเบลีนา เจ้าหญิงกับเมล็ดถั่ว The Princess and the Pea และชุดใหม่ของพระราชา The Emperor's New Clothes การจัดตั้งพิพิธภัณฑ์พยายามรักษาสภาพบ้านหลังเดิมไว้ให้มากที่สุด และปรับปรุงบริเวณโดยรอบให้เป็นแหล่งประเทืองปัญญา เป็นบ้านแห่งการเรียนรู้เสมือนโลกของเทพนิยาย เชื่อมโยงเหตุการณ์จากอดีตสู่ปัจจุบัน เป็นการรักษาอดีต เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษารากเหง้าว่ามีคุณค่าตรงไหน จะได้รู้ว่าควรพัฒนาต่อไปอย่างไร การจัดประชุมพรรณพฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า ทำให้ทราบลักษณะการค้นคว้าทางพฤกษศาสตร์ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ ช่วยให้การศึกษาวิจัยครบถ้วน สมบูรณ์ การเสนองานวิจัยในที่ประชุมเป็นการรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น ในประเด็นที่แตกต่าง เป็นเหตุให้ต้องมาประชุม พิพิธภัณฑ์แฮนส์คริสเตียนอันเดอร์สันทำให้ทราบว่านิทานของอันเดอร์สันสะท้อนชีวิต สะท้อนสังคมการสร้างพิพิธภัณฑ์ช่วยเสริมปัญญาให้เด็กรู้จักสิ่งต่างๆ รู้จักคิด รู้จักทำ ประเทศไทยสมควรที่จะลงทุนเรื่องการสร้างเสริมสติปัญญา สติอารมณ์ของคนทุกทาง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองโอเดนเซอร์ ราชอาณาจักรเดนมาร์ก